สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
เยลลี่ไข่เยิ
เยลลี่ไข่เยิ้
้
ม
ม วันนี้
นี่
โชว์หน่อย
น่ากินมาก มันแบบ มันมีอะไร มันเหมือนไข่จริงอ่ะ
มัน เออ
เหมือนมากเลย
มันพาให้เขา เราจะมาพาให้ดูนะคะทุกคน
จะมาผ่า นี่
อืมอืมอืม
นี่
แกะ
เป็นงี้
มัน
หอมมากเฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ
บีบลง กลิ่นเหมือน โยเกิร์ต
ใช่ ใจเหมือนกันเลย
เฮ้ย นี่ไง มันอยากพา
นี่
เฮ้ย มันก็พาเนี่ย
นี่เป็นอะไรนี่
อืมลองชิมดูเอาลองชิมดูทีนี้
ลองชิมดูก่อน นี่ น่ากินมาก
ยกขึ้นมาข้างบนก็ได้ จับยกมา
ดึงดึงดึง
รสชาติเป็นไง
อร่อย
Okay.
มันเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็หวาน หวานแบบไม่หวานมาก ใช่ไหม
รสชาติคล้ายๆโยเกิร์ต
นุ่มมาก แบบมาก ใช่รสชาติคล้ายๆโยเกิร์ตนะคะ
แดงๆมันจะแบบนิดนึง
นี่
มันหวาน หอมแบบ
อืม
แล้วตัวสีขาวก็จะเป็นแบบโยเกิร์ต อร่อยเข้ากันมาก
อืม ใช่ โยเกิร์ตแบบโยเกิร์ต
อืม
อร่อย
เข้าไปจะรู้เลย ว่าเป็นโยเกิร์ต อร่อยมาก คะแนน
ให้10เต็ม10มันเด็ด
เหมือนกัน
นี่นะคะทุกคนถ้าใครอยากกินนะคะ
นี่
ก็ไปหาซื้อได้ เดี๋ยวเราปักตะกร้าให้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้มี หนึ่งกล่องมี30 ชิ้น
30 ชิ้น ใช่โคตรเยอะโคตรคุ้ม
แล้วก็จะมีนี้ให้ด้วยนะคะทุกคนนี่
มีช้อน
แล้วรสชาติอร่อยมากทุกคนลองไปซื้อกันดู อันนี้คือเหมือนของจริงมากทุกคนดูดิ
มันแบบเยิ้มๆอ่ะ
นี่ใช่
มันเหมือนไข่เลย ก็ใช่
ใช่แล้วก็อร่อยมาก อันนี้ใช่ อันนี้มันจะเป็นอะไรนะ
ตรงที่ขาว
ใช่ ตรงสีขาวมันจะมีรสชาติโยเกิร์ต ตรงกลางจะเป็นรสชาติหวานนะคะ อร่อยมากเข้ากันมากเลย
ๆอืม นี่
ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ
ถ้าไข่ ใช่